สวัสดีครับ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในเย็นวันนี้เราจะสาธิตวิธีการเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาหรือว่าเชื้อราเขียว ราเขียวเราก็ทราบอยู่แล้วว่าประโยชน์ของราเขียวนั้นก็ใช้ในแง่ของการยับยั้งเชื้อราไฟทอปธอร่า อุปกรณ์นะครับอันดับแรกก็คืออันนี้จะเป็นหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ เราได้มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขากำแพงแสนนะครับเอามีจำหน่ายอยู่ทั่วไปอันนี้คือหัวเชื้อ ต่อไปที่เห็นอยู่ในถุงนี้ก็คือข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับขั้นตอนแรกในการที่เราจะ หุงข้าวนะครับเราจะใช้ข้าว สมมติว่าเราใช้ข้าวสองแก้ว สามแก้วเราก็ใช้น้ำสองแก้วใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว แล้วก็ทำการ หุงข้าวจากนั้นพอหม้อข้าวดีดปั๊บเราเปิดฝาออกแล้วเอาข้าวมาใส่ถุง เมื่อเอาข้าวใส่ถุงได้ประมาณสองทัพพีเราก็ ปล่อยปากถุงไว้อย่างนี้ให้มันเย็นพอข้าวเย็นถึงขนาดนี้แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาหัวเชื้อมาใส่ในข้าวเพื่อที่จะทำการให้เชื้อจุลินเชื้อไตรโคเดอร์มานี้นะครับขยายตัว นะครับเนี่ยวิธีการก็คือเราใส่ลงไปในให้ข้าวเย็นก่อนนะครับ ใส่ลงไปประมาณสองเหยาะสามเหยาะประมาณนี้นะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็ จับปากถุงแล้วก็เขย่าเขย่าให้เชื้อ เข้ากันดีภายด้านภายในถุงนะครับ การที่เราเขย่าแล้ว ข้าวมันคลุกกันกับ หัวเชื้อได้ดีนี่มันก็จะกระจายตัวได้ดีขยายตัวได้ดีเขียวได้ดีนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใช้ ยางเนี่ยรัดนะครับ รัดแบบนี้นะครับ เมื่อใช้ยางรัดเสร็จแล้วเราก็ดำเนินการเขย่าเขย่าอีกทีนึงให้มันเข้ากันเป็นทั่วเลยนะครับทำในลักษณะอย่างนี้ใจเย็นๆนะครับทำให้มันทั่วยิ่งทั่วยิ่งเชื้อเดินดีนะครับ อ่า เมื่อมันทั่วเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ไม้ แหลมๆนี่จิ้มจิ้มให้ทะลุด้านนี้ไปถึงด้านนี้เลยก็ได้นะครับเราจิ้มเพื่ออะไรจะกี่รูก็ได้ครับประมาณ สิบยี่สิบ รูก็ได้ เราจิ้มเพื่อเปิดโอกาสให้ อากาศได้เข้าไปทีนี้เราก็จะเอาถุงนี้นะครับ ไปวางไว้ในที่มีแสงปกติในในในบ้านเรานี่แหละไม่ใช่ตากแดดนะครับนี่ครับเราก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้อากาศเข้าไปอยู่ในถุงนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ทำไปทำไปทำไปทุกถุงจนกระทั่งมันเสร็จ ในช่วงที่เชื้อเขาจะทำการขยายตัวเนี่ยสามวันหรือเจ็ดวันมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แต่ในภาพที่เห็นถุงนี้ก็คือเราทำไว้ได้นานแล้วก็ ก็มีสีเหลืองบ้างนะครับเขียวบ้างถือว่าอ่ามันอาจจะมีเชื้ออื่นเข้าไปเจือปนแต่ถ้าหากว่าไม่มีเชื้ออื่นเข้าไปเจือปนนะครับภายในห้าวันเจ็ดวันจะเป็นสีเขียวเมื่อเป็นสีเขียวแล้วเราก็เอาตัวนี้แหละไปล้างน้ำ เอาสปอร์ของสีเขียวนั้นเอาน้ำของเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปพ่นไปรดไปราดตามพืชผักต้นไม้รดใบรดกิ่งรดต้นรดดินได้ทั้งหมดเชื้อนี้ก็จะไปขยายอยู่ในนั้นเองทำหน้าที่ยับยั้งเชื้อราไตรโคเดอร์ เชื้อยาเชื้อรา ไฟทอปธอร่าและก็เชื้อราร้ายอื่นๆนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับลองไปทำใช้ดูโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ